มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขตร้อยเอ็ด เป็นเขตการศึกษาของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐ สังกัดกระทรวงอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม ขออนุมัติจัดตั้งโดยพระราชธรรมานุวัตร ขณะดำรงสมณศักดิ์ที่พระประภัสรมุนี เจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดธรรมยุต และพระพรหมวชิรโสพล ขณะดำรงสมณศักดิ์ที่พระราชสารสุธี เมื่อปีพุทธศักราช 2535 และต่อมาได้รับอนุมัติให้จัดตั้งเป็นวิทยาเขตชื่อ วิทยาเขตร้อยเอ็ด เมื่อวันที่ 6 กรกฎาคม พุทธศักราช 2537 เดิมมีที่ทำการชั่วคราวอยู่ที่วัดเหนือ ต่อมาพระเทพวิสุทธิมงคล หลวงปู่ศรีมหาวีโร ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดป่ากุง วัดประชาคมวนาราม ได้มาเห็นสภาพอาคารเรียน และห้องเรียนที่วัดเหนือ แออัด คับแคบ ไม่เพียงพอ และไม่เอื้ออำนวยต่อการจัดการเรียนการสอน จึงได้อนุญาต และทำสัญญายินยอม ให้ใช้ที่ดิน เนื้อที่ 101 ไร่ 98 ตารางวา ซึ่งสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เจริญสุวัฒโน ขณะดำรงสมณศักดิ์ที่พระศาสนโสพล เจ้าคณะใหญ่คณะธรรมยุตเป็นองค์รับมอบที่วัดบ้านเหล่าสมบูรณ์ วัดศรีทองไพบูลย์วรารามในปัจจุบัน ให้กับมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขตร้อยเอ็ด เข้าไปทำประโยชน์ใช้สอย จัดการเรียนการสอน แก่พระภิกษุสามเณรและคฤหัสถ์ทั่วไป พร้อมทั้งให้อำนาจจัดการเกี่ยวกับการใช้ที่ดิน ถมที่ ปลูกสร้างสิ่งก่อสร้างต่างๆ และให้เป็นที่ตั้งถาวรของวิทยาเขตร้อยเอ็ดในปัจจุบัน สีประจำวิทยาเขตร้อยเอ็ดคือ สีแดง ต้นไม้มงคลประจำวิทยาเขตร้อยเอ็ดคือ ต้นกันเกรา วิทยาเขตร้อยเอ็ดได้เปิดทำการเรียนการสอนในระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก ในคณะศาสนาและปรัชญา คณะสังคมศาสตร์ และคณะศึกษาศาสตร์ วิสัยทัศน์ เป็นสถาบันการศึกษาที่มีความเป็นเลิศทางวิชาการตามแนวพระพุทธศาสนาในระดับนานาชาติ เป็นสถาบันการเรียนรู้ตลอดชีวิตของมวลชนที่ผลิตบัณฑิตตามแนวพระพุทธศาสนาและบุคลากรด้านต่างๆที่มีความรู้ความสามารถ มีศีลธรรมในการดำรงชีวิตแบบพุทธ เป็นศูนย์กลางแห่งภูมิปัญญาตามแนวพระพุทธศาสนาของโลกที่สามารถชี้นำและยุติความขัดแย้งในสังคมโดยใช้หลักพุทธธรรม เป็นสถาบันที่เน้นทำวิจัยพัฒนาตามกรอบแห่งศีลธรรม ส่งเสริมงานวิจัยเชิงลึกด้านพระพุทธศาสนา และนำผลการวิจัยไปพัฒนาสังคมและคณะสงฆ์ทั้งในระดับชาติและนานาชาติ วิทยาเขตร้อยเอ็ดได้ส่งเสริมกิจกรรมต่างๆ ทางด้านการจัดการเรียนการสอน กิจกรรมเสริมหลักสูตรให้สอดคล้องกับพันธกิจได้แก่ ผลิตบัณฑิตทางด้านพระพุทธศาสนา ให้มีคุณสมบัติตามปรัชญาของมหาวิทยาลัย และกระจายโอกาสให้พระภิกษุสามเณร คฤหัสถ์และผู้สนใจมีโอกาสศึกษามากขึ้น ให้บริการวิชาการตามแนวพระพุทธศาสนาแก่สังคม ชุมชน และท้องถิ่น โดยเฉพาะวิชาการทางพระพุทธศาสนา เพื่อมุ่งเน้นการเผยแผ่พุทธธรรม การแก้ปัญหาสังคม การนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันให้เกิดสันติสุข การชี้นำสังคมในทางสร้างสรรค์ และการยุติข้อขัดแย้งด้วยหลักวิชาการพระพุทธศาสนา วิจัยและพัฒนางานวิชาการเชิงลึกด้านพระพุทธศาสนา เพื่อสร้างองค์ความรู้ทางด้านวิชาการพระพุทธศาสนาใหม่ๆ ให้สอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ และเผยแผ่องค์ความรู้ในระบบเครือข่ายการเรียนรู้ที่ทันสมัย รวบรวมและจัดเก็บข้อมูลด้านศาสนาและศิลปวัฒนธรรม เพื่อให้มหาวิทยาลัยเป็นแหล่งค้นคว้าทำนุบำรุงรักษาภูมิปัญญาไทยและท้องถิ่น รวมทั้งสร้างชุมชนที่เข้มแข็ง เพื่อให้มีภูมิคุ้มกันวัฒนธรรมที่ไม่เหมาะสม ดังปรัชญาของมหาวิทยาลัยที่ว่า ความเป็นเลิศทางวิชาการตามแนวพระพุทธศาสนา